โคตรสวยตัวเนี้ย
โอ้โห จริงปะ ไปนะคะ สำหรับใครที่จะปั้นรถนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปใส่เองนะคะ เป็นพ่อค้าเป็นพ่อเช่าอ่ะ เป็นพ่อค้าปั้นรถนะคะ นี่เดี๋ยวมาเอาชุดสีสวยๆไปปั้นรถกันนะคะ ตัวนี้สีสวยมากนะ ไฟดูมากับตาคือสวยจริง
นี้ รอยยูบ็อกดำเงา
ร้อยยูบล็อกดำเงา ดำล้วนดำเงาเลยใช่ไหมโอ้โหหล่อจริงนะคะ วันนี้มีลงนิดหน่อยนะคะ ทุกคนราคาพิเศษนะ
ร้อยเก่าดำเงา
เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นราคาเหมามา
นะครับ
เดี๋ยวเรามาลงนะคะ ลงคืนนี้เลยแล้วก็ใครที่จะมาดูรีบมาเลือกก่อนได้เลยนะคะ มาก่อนเลือกสีก่อน มาก่อนเลือกสีก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่ามันมีมาจำกัดนะคะ ราคาพิเศษ มีมาจำกัดราคาพิเศษจ้า
นี่125นิววานสีแดงแก้วนะครับ
โอ้นิววานทุกคนมีด้วยรุ่นใหม่ๆพอมีนะรอบเนี้ย
ใหม่ๆ
อะไรอะ
ร้อยเก่าแดง ครับร้อยเก่าสีแดง
เว็บร้อยเก้า
แดงสด
น้องกระตัง โอ้โหมาเลย อันนี้อะไร
แล้วก็ นี่ครับ 125R นะครับ สีบอ
บอ
ลดำอะ
ล นี่ไปโหพ่อลงไม่ไหวเลยอะ
อันนี้โซนิกสีเขียว
เฮ้ยโซนิกมีมาด้วยนะคะทุกคนโซนิก
โซนิกสีเขียวนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยมีโอชมพูลายมีโอแซด
นี่จัดไป ไปหมดยัง
ไปหมดนะ
หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจพรุ่งนี้มาดูได้เลยนะคะเอาเลยเหรอ
ยังอยู่หน้ารถอีก ของแม่ของแม่อันนี้ของแม่
อือหือ
เอาแม่